สวัสดีครับ เจมอีกแล้วสวัสดีครับผมพบกับเราครับ ทางสมหญิงกับพังสมโอครับวันนี้มาดูน้องสมหญิงเขาทำอะไรครับเนี่ย เจ๊กจูจอยว่าว่าเจ๊ก จะกลัวว่าเจียงไว้ นี่มาดูเขาเต้นครับ
นอนไม่หลับหรอกนั่นน่ะ
อ้าว เขา ว่าจะให้เขามาอันนี้น้อยเขานอนหลับแล้วเมื่อกี้ นี
กระจังอยู่มือ
่ครับมา
กระจังอยู่มือตัว
อ้าวเขา ก็ว่ากันนอนอ้าวเห็นไหมนะ
อย่าปะ
อันนี้ครับน้องสมหญิงเขาทำอะไรครับเนี่ยเขาเต้นหรือทำอะไรครับเนี่ย วันนี้ไม่มีแขกเลยเขาเต้นให้ดูครับ อ้าว สีดอทองคูณทำอะไรครับเนี่ยฟานไม่รู้หายไปไหนครับ โอ้ อันนี้ก็เต้นเหมือนกันครับ อ้าวเต้นครับวันนี้ วันนี้ไม่ค่อยมี นักท่องเที่ยวมาครับวันนี้ ว่างครับ วันนี้ว่างครับอ้าวมาดูช้างที่วัดป่าเจียงครับนี่สีดอทองคูณครับฟานไม่รู้ไปไหนครับ ใส่หลับละมั่งครับฟานนี่ อ้าวนี่สีดอทองคูณนะครับโอ้หนุ่มรอครับ หนุ่มน้อยครับ ผู้มีอนาคตไกลครับ ข้างหน้าสงสัยจะเป็นพ่อพันธุ์แล้วครับเนี่ยโอ้ดูกระเจียวออกแล้วครับ นี่ขนาดสิบกว่าปีครับเนี่ย ยังสูงขนาดนี้เลยอีกห้าหกปีจะสูงขนาดไหนครับ นี่ครับน้องสมหญิงเราก็เต้นอย่างเดียวเลยครับไม่รู้ว่าทำอะไรครับเนี่ย อ๋อนี่ครับบรรยากาศครับ นี่ นี่ครับมาดูสองเชือกนี่ นี่ขวัญเงินครับ นี่แม่ทองใบครับ เนี่ยครับความน่ารักครับผม อ่ะควันเงินนะแม่เหาะหน้านะแม่ไอ กำไรบ่ อ๋อ นี่ก็อยู่คุณป้าครับ หยอกเล่นครับหยอกเล่นครับ อ่าหยอกกันครับ เรามาดูอีกเชือกหนึ่งครับนี่ นี่น้องหุ่นยนต์ครับ อ่าน้องพูนทรัพย์ครับ ควานไม่รู้หายไปไหนครับเนี่ย โอ้อ้วนท้วนมากเลยครับผม น้องลักกี้ครับ นี่มาด้วยกันครับมากับพี่สมหญิงครับ นี่ สวยงามมากครับ นี่ครับ นี่ อ้วนท้วนครับน้องพูนทรัพย์เราครับผมอ้าวมาดูอีกเชือกหนึ่งครับ ดูอีกเชือกหนึ่งครับแน่ น้องวันใหม่ครับนี่ น้องวันใหม่ บนสูงบนวันใหม่ทำมือหน่อย วันใหม่ครับน้องวันใหม่ครับ น่ารักครับ อืมเป็นลูกของ แม่ทองใบครับ เนี่ยแม่ทองใบครับ โอ้ฟานหลับแล้วครับฟานโน่น นี่ครับโอ้แม่กำไรกับน้องสายฝนครับนอนครับ อืม นี่ครับ น้องวันใหม่ครับ น้องวันใหม่เสร็จก็มาดูนี่ครับ แม่กำไรกับน้องสายฝนครับโอ้นอนครับ เล่นเหนื่อยแล้วครับแล้วก็มานอนครับ นี่นอนแบบสบายเลยครับ นี่แม่ของเขาครับ ครับโอ้ นี่ครับ สบายเลยครับ นอน อ่าเขานอนครับ แม่เขาก็อยู่ข้างๆครับนี่ครับเป็น สุดยอดมากเลยครับนี่ นี่ครับเป็น แม่กำไลเขาก็จะกินหญ้าลูกสาวเขาก็นอนอยู่ข้างล่างครับนอนแบบนี้ครับช้างที่ ไม่ใช่นอนหลับไม่ไม่ใช่นอนแบบ ยืนนอนนะครับนี่ครับเป็นนอนแบบนี้นะครับเป็นช้าง นี่ครับผมโอ้ นอนเหนื่อยครับเขาเหนื่อย <laughs> เขาเล่นแล้วก็เหนื่อยก็นอนนะครับ โอ้นอนแบบสุดยอดเลยครับ แม่กำไล กับน้องสายฝนครับ นี่ครับเนี่ย ก็ ก็มาด้วยกันหลายเชือกวันนี้ครับ สอง สาม วันนี้มาด้วยกันเก้าเชือกครับผม จากหมู่บ้านศาลาครับ เป็นช้างตกงานนะครับผม มาด้วยกันเก้าเชือกนะครับวันนี้ วันนี้เอาน้องสมหญิงมาครับผม ก็ฝากบอก เอฟ ซี ด้วยนะครับผมวันนี้ก็จะผสมพี่สมโอกับน้องไมเคิลเป็นครั้งที่สิบนะครับผม นี่ครับมาดูความน่ารักของเขาครับเขานอนครับ นอนอ่าเดี๋ยวมานอนมาดูนอนสมหญิงกันบ้างครับผม น้องสมหญิงอยู่ที่ไหนครับ นี่ ภาพน่ารักน่ารักครับ ภาพสวยงามครับแบบนี้ หายังไม่เจอครับเพิ่งมาเจอครับภาพนี้ครับโอ้ อ่ามาหาน้องสมหญิงกันหน่อยครับ อ่าน้องสมหญิง สวัสดีค่ะแล้ว สวัสดีค่ะ เอฟ ซี หน่อยแล้ว ดังๆอีกครั้งหนึ่ง เออบนสูง สูงนั่น สูงสูงสูง อ่าถอยด้วยถอย ถอยคุกเข่าลง คุกเข่าลง เออเอาอีกครั้งหนึ่ง โอ้ สวัสดี เอฟ ซี พังสมหญิงพังสมโออ่าเอาไม้ข้างดัง คุกเข่าลงคุกเข่าลง คุกเข่าลงถอย อ่า สุดยอดเลยครับพี่สมหญิงเรา อ่า อ่ะ พี่สมหญิงเราครับ อ่านี่ครับน้องสมหญิงของเราครับ พี่สมโอเราก็อยู่บ้านนะครับผม พี่สมโอเราก็จะวันนี้ก็จะผสมเป็นครั้งที่สิบแล้วนะครับฝากบอก เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับผม ที่ช่วยสร้างฝันให้น้องสมโอเป็นจริงครับผม อ่าแต่ค่าคะแนนยังไม่ขึ้นเลยครับผมขอช่วยให้น้องสมหญิงช่วยถึงฝันหน่อยครับผม อ่านี่ครับน้องสมหญิงเราครับ ช่วยน้องส้มโอเราหน่อยครับผม สวัสดีค่ะเลยครับสวัสดีค่ะฮะแน่แน่ ดังๆอ่า อ่าบนสูง สูงยิ้มหน่อย ไม่เอาอาปาก อาปาก <laughs> บนสูงอาปาก อาปากหน่อยอย่าให้กินถั่ว โอ้กินอย่างอร่อยเลยครับ บนสูง อ่า นี่ครับน้องสมหญิงของเราครับผม อ่าครับ นี่ครับ น้องสมหญิงของเราครับ สวัสดี เอฟ ซี หน่อยเร็ว ดังๆโอเคครับขอบคุณมากครับ นี่ พี่สมหญิงเราก็จะไปงานช้างด้วยเขากับเขาด้วยนะครับผม อ่า พี่ส้มโอไม่ได้ไปนะครับ ก็ผสมพันธุ์อยู่ที่บ้านนะครับพี่ส้มโอเราครับผม โอ้ยเฮ้ อ่าท่านใดก็จะช่วย พี่ส้มโอเราก็ช่วยได้นะครับผมฝาก จอบสอบถามกับฟานได้เลยนะครับผมช่วยฟานหน่อยนะครับ อ่ะสวัสดีสวย อ่า อ่าคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับผม อ่า ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับ อ่า เป็น ช่องของ พังสมหญิงกับพังส้มโอนะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับผม สวัสดีครับขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ